เชื่อกันไหมทุกคนเราสามารถเอาอุนจิช้างมาทำเป็นกระดาษได้ ใช่แล้วค่ะนี่คือมูลช้าง
หรือที่ภาษาบ้านๆเรียกว่าขี้ช้าง
ซึ่งต้องขอบอกก่อนที่มันทำได้ เพราะว่าช้างเนี่ยมันเป็นสัตว์กินพืช ส่วนใหญ่มันจะกินหญ้าที่กากใยใหญ่ ๆ เวลามันขับถ่ายออกมา มันก็จะยังหลงเหลือกากใยพวกนั้นอยู่ค่ะ และสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเชื่อมในการสร้างกระดาษชิ้นดีเผื่อใครยังไม่เคยเห็นเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกัน จะเอามูลเหล่านี้ไปต้มฆ่าเชื้อแล้วผ่านกระบวนการกวนความร้อนพอล้างลวกสะอาดแล้วก็เอามันมาปั่นกับสีผสมอาหาร และเราก็จะเอาเส้นใยที่ปั่นเนี่ยมาคลี่ลงบนแม่พิมพ์แผ่นกระดาษ
ยิ่งกระจายเยอะยิ่งละเอียดเยอะกระดาษเรายิ่งจะเนียน
มีเป็นรูขึ้นมาเนี่ยให้ใช้นิ้วเนี่ยแค่แตะผิวน้ำ
เออ
กระดาษทำง่าย แต่ถ้าจะทำให้กระดาษดูสวยดูงาม ยากนิดนึง
รอมันแห้งก็สามารถลอกออกมาเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราไม่ต้องตัดต้นไม้เยอะเอามาทำเป็นกระดาษ แต่ใช้ของเสียของที่มันดูไร้ค่าอย่างมูลช้างเอามา up value ค่ะ ถือว่าเป็น